เรื่องเปิดด่านล่าสุดเนี่ยมันเป็นผลจากการประชุม GBC นะคะบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพนิชซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเนี่ยนะคะก็เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าน่าจะเป็นคนนำทีมใช่ไหมแล้วก็แถลงข่าวใช่ไหมคือสรุปเลยนะผลการประชุม GBC วันนี้เนี่ยมีการประชุมร่วมกันทวิภาคีเนี่ยมันจะมีทุกๆเดือนนะทุกๆระยะเลยนะคือมันจะเป็นการประชุมแมทคือของมันเป็นการประชุมแมทที่นายพลต่อนายพลไปคุยกันนะคะทหารต่อทหารไปคุยกันและปรากฏผลสรุปออกมาเนี่ยก็คือว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยยอมโอนอ่อนผ่อนตามนะคะข้อกำหนดที่ประเทศไทยเนี่ยได้ยื่นเสนอให้บอกว่าให้ไปเก็บระบุยมันก็เก็บให้ไปเก็บระบุยร่วมกันมันก็จะเก็บให้ถอนอาวุธหนักมันก็จะถอนให้ถอนนั่นถอนนี่มันก็จะถอนมันยอมหมดเลยมันยอมหมด 3-4 อย่างตกใจมากคุณบุ๋มปนัดดาซึ่งเป็นโฆษกของสำนักงานนี้เนี่ยซึ่งเป็นผู้ช่วยติดตามตัวของท่านบิ๊กเล็กเนี่ยแกก็ออกมาให้สัมภาษณ์ดร.มัลลิกาโทรศัพท์ไปถามนางตอนที่ดร.มัลลิกาไลฟ์ตอนประมาณ 3-4 โมงเย็นน่ะนางกำลังขึ้นเฮลิคอปเตอร์อยู่ตบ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 สวัสดีครับพี่ติงตบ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 พี่วลีว่าไงครับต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 บแล้วนางก็รายงานสดให้ฉันทราบนะคะนางรายงานสดให้ทราบชาติบอกว่าเฮ้ยแทบจะไม่น่าเชื่อเลยว่าเขมรยอมเราทุกอย่างเลยหลังจากเปลี่ยนรัฐบาลคือคุณบุ๋มปนัดดาแกจะไม่เข้าใจการเมืองใช่ไหมแกก็จะงงๆหน่อยว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยค่ะคุณพี่ไอ้เขมรเนี่ยตอนแรกดิฉันก็มองหาอีมาลีอยู่ไม่เห็นค่ะคุณพี่ค่ะเห็นแต่ตัวอีฉันเนี่ยค่ะปนัดดาบอกว่าตอนนี้เขมรยอมเราทุกอย่างเลยแล้วก็มันง่ายดายอันนี้มันง่ายดายบุ๋มปนัดดาไม่เข้าใจการเมืองบุ๋มปนัดดาบอกว่ามันง่ายดายมากเลยค่ะคุณพี่สรุปประมาณนี้ค่ะทีนี้ดิฉันก็เลยถามเรื่องเกี่ยวกับการเปิดด่านปนัดดาโฆษกเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะคุณบุ๋มปนัดดาบอกว่า ระหว่างที่ดร.ปนัดดาบอกดร.มัลลิกาเนี่ยเสียงไอเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันก็ดังตบตับตบตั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 บนางขี่เฮลิคอปเตอร์ออกจากเกาะกรุงไงออกจากเกาะกงมาประเทศไทยไงนางก็นั่งเฮลิคอปเตอร์ตับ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 บุ๋มบุ๋มคุณบุ๋มได้ยินเด็กคะมัลลิกาได้ยินไหมคะได้ยินตับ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 ได้ยินไหมคะตับตับตับไอ้เรื่องเปิดด่านว่าไงตับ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 เปิดด่านตับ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 คือแบบเสียงมันขาดขาดหายหายไงพอเสียงมันเปิดขาดขาดหายหายปุ๊บเนี่ยคุณบุ๋มก็เลยว่าอ๋อเรื่องเปิดด่านตับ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 เรื่องเปิดด่านนะคะอย่างนี้นะคะพี่ติ๊กตับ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 กูก็ฟังไม่ได้สับสรุปเลยก็คือเรื่องเปิดด่านเขาบอกว่าเปิดแค่บางวรรคบางตอนบางวันเท่านั้นที่มันมีสินค้าของประเทศที่3บางประเทศเข้ามากดดันนั่นก็คือเขาเนี่ยมีของอยู่ที่ประเทศกัมพูชาดิฉันเข้าใจว่าเป็นประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วก็เขาเนี่ยมีแรงงานกัมพูชาเนี่ยคอยแพ็คของอะไรต่างๆให้เขาอยู่แล้วทีนี้เนี่ยสถานที่จะต้องส่งออกอ่ะมันอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมในประเทศไทยทีนี้ของเขาค้างสต็อกอยู่ที่ประเทศนั้นขอให้เปิดด่านในบางจังหวะให้เขาหน่อยเถอะเพื่อที่จะโลจิสติกขนของมาที่นะคะ hub ซึ่งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมในประเทศไทยประมาณอย่างนี้ก่อนหน้านี้บิ๊กเล็กก็เคยเปิดไปแล้วรอบหนึ่งบริษัทเดิมนี่แหละหลังจากนี้ก็จะมีการเปิดเป็นระยะเปิดเป็นระยะก็คือว่าเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดอยากจะเปิดก็เปิดจะปิดก็ปิดอะไรประมาณอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้เป็นการเปิดถาวร something like that อันนี้ฟังมา เปิดทำไมก็บอกไปเมื่อกี้ไงเปิดทำไมไงดร.มัลลิกาเล่าไปแล้วเนี่ยเปิดไปทำไมเนี่ยเปิดทำไมเปิดทำไมไม่รู้ว่าเปิดทำไม เปิดทำไมไม่รู้ว่าเปิดทำไมเปิดทำไมไม่รู้ว่าเปิดทำไมตัดตัดตัดเปิดทำไมทำไมล่ะเปิดทำไมตัดตัดตัดเปิดทำไมทำไมล่ะเปิดทำไมตัดตัดตัด กูก็ไม่รู้เหมือนกันไงนั่นแหละขนาดปนัดดาเขายังพูดแค่นี้และกูมัลลิกากูจะไปพูดแค่ไหนล่ะคุณโฆษกดุ๋มปนัดดาเขาพูดแค่นี้แหละตามนั้นแหละ นั่นแหละอ่ะจบไปหนึ่งข่าวอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็คงไปติดตามเรื่องนี้เพราะดิฉันเชื่อมั่นว่าวันพรุ่งนี้จะมีนักข่าวถามนายกอนุทินกันหนาหูมากแต่อย่างที่สองที่ฉันจะบอกก็คือนายกอนุทินเนี่ยแกยังไม่สามารถที่จะไปบัญชาการทหารอะไรต่างๆได้ตอนนี้รัฐบาลรักษาการยังรักษาอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่านายกอนุทินเนี่ยยังมิได้ไปแถลงนโยบายต่อรัฐสภาตอนนี้วันนี้แกกินเค้กส้มอยู่ทำไมล่ะก็วันนี้เนี่ยแกไปต้อนนักธุรกิจหญิงคนหนึ่งซึ่งสวยๆแล้วก็หัวดีๆอ่ะเอามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสุภจี นั่นแหละหญิงเก่งคนหนึ่งในวงการธุรกิจทีนี้แกจะเก่งในเรื่องการบริหารบ้านเมืองหรือเปล่าอันนี้กูก็ไม่รู้มึงก็ไปดูเอาเองก็แล้วกันแต่คุณเนี่ยสุภจีเนี่ยเขามีประสบการณ์จากการทำ IBM ทำอะไรธุรกิจต่างๆมาทีนี้ปรากฏว่าคุณอนุทินก็ไปจีบมาแล้วก็มากินเค้กส้มกันวันนี้ตอนนี้คุณอนุทินกำลังจัดครม.อยู่แล้วรายชื่อครม.ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีคนนอกคนในโควต้าพรรคอะไรต่างๆในการร่วมรัฐบาลยกเว้นพรรคส้มมันไม่มาร่วมสรุปแล้วก็จะส่งชื่อนะคะประวัติอะไรต่างๆไปตรวจสอบตรวจทานจากนั้นก็จะต้องเอาชื่อต่างๆเนี่ยเขาขึ้นไปสู่กรรมวิธีต่อไปจากนั้นก็มีการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ครม.ทั้งหลายเสร็จแล้วถึงจะพาครม.เนี่ยไปคารวะต่อ ไปคารวะต่อรัฐสภาซึ่งจะมีสสทั้งหมด500คนบวกสว200คนและคุณอนุทินจะต้องไปเปิดแถลงนโยบายต่อสภาว่านโยบายตัวเองมีกี่ข้อประมาณนี้นะนี่ดิฉันก็จะพูดถึงเรื่องธรรมเนียมการบริหารบ้านเมืองให้ทราบว่ามันเป็นประมาณนี้โปรโตคอลเป็นประมาณนี้จะทะเลอะทะล่าไปสั่งการทหารตอนนี้ไม่ได้ทะเลอะทะล่าไปโยกย้ายตำรวจตอนนี้ไม่ได้ทะเลอะทะล่าไปโยกย้ายมหาดไทยตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้แค่ตะเตรียมจะเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวกูย้ายแต่ตอนนี้ยังย้ายไม่ได้โอเคนะคะ ตามนั้นแหละค่ะสอย รอโครงการคนละครึ่งเพื่อที่จะเอาเพื่อที่จะให้เพื่อจะได้มาเอาคนละครึ่งมาซื้อลิปสติกดร.มัลลิกาครึ่งราคา ซื้อตอนนี้ก่อนไหมซื้อ5สีแถม1สีแล้วก็แถมลิปตินให้อีกสีหนึ่งนโยบายคนละครึ่งเนี่ยคงจะมาแน่ๆเพราะล่าสุดเนี่ยคุณอนุทินแกให้สัมภาษณ์นักข่าวแกให้สัมภาษณ์เหมือนแบบกูก็ไม่แน่ใจเลยนะแกแบบฉันมีความรู้สึกว่าคุณอนุทินเนี่ยเป็นนักการเมืองที่ไม่ค่อยมี charisma ไม่รู้สิ คือ charisma ของดร.มัลลิกานี่หมายถึงแบบความบุคลิกภาพความเป็นผู้นำอ่ะคือแกอาจจะเป็นผู้ตามมานานแล้วอ่ะแกตามตั้งแต่ทักษิณแกตามตั้งแต่พจมาน แกตามตั้งแต่คุณ ยิ่งย้วยแกตามตั้งแต่สมัครแกตามตั้งแต่สมชายวงศ์สวัสดิ์แกตามตั้งแต่อภิสิทธิ์แกตามตั้งแต่บิ๊กป้อมแล้วก็มาตามบิ๊กตู่อีกแกตามนายกรัฐมนตรีแต่ละคนแต่ละยุคมาประมาณ 6-7 คนแล้วอ่ะแกไม่เคยได้เป็นนายกตัวจริงอ่ะแกตามเข้ามาตลอดเลยพอทีนี้พอแกมาเป็นผู้นำประเทศตัวจริงเบอร์หนึ่ง ดิฉันคิดว่านะคะบ้านบุรีรัมย์จะต้องอบรมแกมาใหม่อีกสักนิดนึงนะคะมันดูไม่มี charisma เลย คือต้องให้ท่านรอให้ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินแกปรับตัวสักนิดรอปรับตัวสักหน่อยนะคะแต่ที่แน่ๆนะคะที่แน่ๆนะคะอันที่หนึ่งแกควรจะปรับคือปรับเรื่องการพูดทักษะการนำเสนอแกไม่ดีเลยเราจะพูดเหมือนอาแปะไม่ได้นะคะคุณพี่ ส่วนอันที่สองก็คือเสื้อผ้าไหมที่เป็นเสื้อของพ่อเราจะเอามาใส่ไม่ได้นะคะตัวโคร่งๆแล้วก็ตัวโค้งๆแล้วก็ปิดพุงเราจะเอามาใส่ไม่ได้ค่ะค่ะอันที่สามสูทของพ่อเราจะเอาใส่ไม่ได้ค่ะท่านนายกค่ะสูทพ่อเราควรจะเอาเก็บไว้เราไม่ควรจะเอาเสื้อพ่อมาใส่ <laughs> เราไม่ควรจะเอาเสื้อพ่อมาใส่นะคะค่ะค่ะค่ะขออนุญาตฝากด้วยค่ะด้วยความเคารพ นี่เคารพแล้วค่ะ นะคะใครก็ได้ค่ะไปบอกคุณอนุทินด้วยนะคะอ่ะสสแบตสสแบตสสแบตแล้วก็สสบุรีรัมย์ทั้งหลายเนี่ยดูดคลิปดร.มัลลิกาไปเลยแล้วเอาไปบอกนายกรัฐมนตรีของเธอด้วยช่วงนี้กูไม่มีเวลาไปกินไวน์ด้วยหรอกแม้เป็นใหญ่เป็นโตขนาดนั้นกูไม่กล้าไปกินไวน์ด้วยหรอกอยู่แล้วไม่กล้าหรอก นะคะ อันที่หนึ่งปรับในเรื่องเกี่ยวกับทักษะการนำเสนอนะคะเราจะพูดแบบ ไม่ได้ เราจะพูดไปแล้วก็แบบ มันไม่ได้นะคะคุณพี่ไปบอกแกด้วย เราเป็นนายกแล้ว นะคะ อันที่สองเสื้อผ้าไหมไปตัดใหม่อันเก่าไม่ควรเอามาใส่เรารวยเนี่ยใช่ไหม เราไปตัดเสื้อผ้าใหม่ที่พอดีตัวให้มันฟิตฟิตนิดนึงส่วนอันที่สามสูทพ่อไม่ต้องเอามาใส่เวลาใส่เนี่ยขามันเป็นแบบเหมือนหนุ่มเมื่อประมาณ30 ปีที่แล้วอ่ะคือขากางเกงมันไม่สลิฟฟี่อ่ะมันไม่พอดีตัวแล้วก็ เดินแล้วก็แบบเหมือนขาลากอ่ะมันไม่โอเคอ่ะคุณพี่ขาไม่โอเคค่ะสามเรื่องนี้นะคะฝากท่านนายกรัฐมนตรีปรับปรุงด้วยค่ะค่ะ